ชาวนาในอำเภอสันทราย อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ รวมตัวหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ยื่นหนังสือถึงนายทศพล เผื่อนอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับความเดือดร้อนจากราคาข้าวเปลือกเหนียวตกต่ำ ถูกโรงสีกดราคาไม่คุ้มทุน ซึ่งปัจจุบันราคาเก็บเกี่ยวตัดสดอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ เจ็ด บาท นางณัฐพรมหาไพบูลย์พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รับเรื่อง เชิญตัวแทนชาวนาเข้าหารือนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ ตัวแทนชาวนาเชียงใหม่บอกว่าได้เรียกร้องทั้งขอราคาขายข้าวขั้นต่ำกิโลกรัมละ สิบ บาท ควบคุมดูแลราคาปุ๋ยและยาเพื่อลดต้นทุนการผลิต ราคาปุ๋ยให้อยู่ในราคาที่เหมาะสม ปัจจุบันกระสอบละ เก้าร้อย บาท โดยขอผลักดันนำโรงสีข้ามเขตมารับซื้อผลผลิตข้าวของเกษตรกรชาวนาเชียงใหม่ ในราคาที่เป็นธรรม และปัจจุบันพื้นที่เพาะปลูกยังลดลงจำนวนมาก พื้นที่ส่วนใหญ่กลายเป็นบ้านจัดสรร โดยทางพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ย้ำว่าได้ส่งหนังสือเรียกร้องเร่งด่วนไปยังหน่วยงานส่วนกลาง และราคาที่ชาวนาเรียกร้องเหมาะสมกับความเป็นจริง ทำให้กลุ่มชาวนาพอใจครับ โดยในอีกเจ็ดวันจะเดินทางมาติดตามความคืบหน้า